สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร จุมทเทรน ดอท คอม นะครับ ต่อไปผมจะทำการสาธิตการใช้เครื่องมือตัวหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ใน Google AdWords นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าแรกของตัวโปรแกรม Google AdWords นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่นะครับเครื่องมือและการวิเคราะห์นะครับ ก็คือ Analysis นะครับ ไปที่หัวข้อคือแสดงตัวอย่างโฆษณาและการวิเคราะห์ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ดียังไงครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่านะครับ เว็บไซต์ที่เราทำการลงโฆษณากับ Google AdWords นะครับ จะอยู่ตำแหน่งไหนโดยที่เราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แม้ว่าเราจะทดสอบทำการคลิกแล้วนะครับ ก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมมุตินะครับผมทำการสร้างแคมเปญอยู่นะครับ เราทดสอบไปที่แคมเปญนะฮะ โอเค จะสังเกตได้ว่านะครับแคมเปญของผมเนี่ยนะครับจะใช้คำว่าเรียนนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ลองเข้าไปดูซิ เห็นไหมครับ จะสังเกตนะครับ ผมจะใช้ keyword ก็คือคำว่าเรียนคอมพิวเตอร์เท่านั้นผมก็ copy เลยก็แล้วกันนะครับคำนี้ โอเค เสร็จแล้วผมไปที่เครื่องมือและการวิเคราะห์นะครับ ไปที่นะครับแสดงตัวอย่างโฆษณาแล้วก็การวิเคราะห์นะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ผมก็วางเลยครับ คอนเซปต์สำคัญก็คือผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ ไม่มีอะไรมาก จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเราไม่กำหนดใดทั้งสิ้นลองคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นการย่อไปนะครับ ส่วนนะครับข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ preview นะครับ ก็คือแสดงผลออกมาคล้ายๆกับใช้ Google นะครับ ดอท co ดอท th นั่นเองนะครับ ลองทดสอบคลิกดูครับ ปึ้ง นะฮะ โอเค เขาบอกว่าใช่นะครับ ใช่หมายความว่าโฆษณาที่เราโฆษณาลงไปใน Google AdWords นะครับ แสดงผลนะครับในคำว่าเรียนคอมพิวเตอร์ ลองเลื่อน scroll มานะครับ โอเค จะสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ตรงนะครับขวามือนะครับของหน้าจอของเรานะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ถ้าผมต้องการปรับแต่ง option นิดนึงนะครับ ตอนนี้มันบอกว่าแสดงผลที่ google ดอท คอม แต่ว่าประเทศไทยใช้ google นะครับ co ดอท th ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมแก้ไขนิดนึงนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนจาก .com มาเป็น อะไรดี อืม .co ดอท th อันนี้จะเป็น เอ่อ อ่า โอเคนะครับ ก็คือ Google นะครับ สาขาประเทศไทยนะครับ แสดงผลเป็นภาษาไทย โอเค ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กำหนดพิกัดนะครับ หรือจะพิมพ์ลงไปก็ได้ อย่างเช่นอเมริกาอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อ่า แล็ปท็อป เดสก์ท็อป อันนี้ผมไม่แก้ อ่า โอเค เสร็จแล้วผมก็คลิกเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แสดงผลโดย google ดอท co ดอท th นะครับ ก็คือ Google สาขาประเทศไทยนะครับ ลองดูผลงานครับ โอเค เขาบอกว่าโฆษณาของเราก็แสดงเช่นกันครับ ถ้าพิมพ์คำว่าเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ .co ดอท th นะครับ ปุ๊บ อยู่ช่วงไหน เมื่อกี้มันอยู่อะไรครับ ช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราเปลี่ยนนะครับ .co ดอท th นะครับ มา ก็จะมาโชว์ตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ จุมทเทรน ดอท คอม เสร็จแล้วนะครับ ก็มีชื่อเว็บไซต์ แล้วก็ บอกว่าเรียนอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น dot อะไรครับ co dot อะไรครับ za นะครับ ลองดูนะฮะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าไม่แสดงผล เหตุที่ไม่แสดงผลเพราะอะไรครับ มันไม่ใช่ภาษาไทย เห็นไหมฮะ นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งก็คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่ขึ้นแน่นอนนะฮะ โอเค